เฮ็ดหยังล่ะเจ๊
ค่ะ อันนี้ค่ะ ส่ายข้าว
ส่ายข้าวคือง่าย คือง่ายแท้ละพี่น้อง
เจ๊กับว่าแวบแวบแวบเลย
นี่เลย ตักใส่ มันบ่หลายพี่น้อง สองกล่อง
บ่ มันกล่องน้อยๆ นี่นะ
อันนี้เป็นข้าวใหม่วะเจ๊
ข้าวใหม่ อันบ่าวเฒ่ามา
ข้าวที่บ่าวเฒ่าซื้อมาใหม่พี่น้อง ข้าวเหนียว
เหนียว อัน นี่ ฮ้อน
ไปซื้อมาใหม่ ข้าวเหนียว ป๊าด เป็นตานุ่มดีแท้พี่น้อง
นุ่มปะ
ป๊าด นุ่มเป็นเม็ดงาม
เอาเจ๊กับวัดแวดแวดแวด นี่ เอารถ
เออ เจ๊ง่ายๆ พี่น้อง ส่ายข้าวแล้วว่าปั๊บ เป็นไงเจ๊
อ่อน
อ่อนดีตัวละ อ่อนดีพี่น้อง
ข้าวใหม่บ่
เขาจะว่าเขาเป็นข้าวเหนียวที่นิ่ม เพิ่นว่ากินแล้วจะติดใจว่าซั่นแม่ค้า
เจ๊บ่ปานใดอัน
เจ๊ก็ได้ไปซื้ออยู่อำเภอสว่างพี่น้อง ร้านเขาเจ้าร้านขายส่งข้าวนี่แหละ
เต็มเล้าอยู่ดอกแห่งเอาว่ามัน
เออ เขาไอ้
มันได้มีเม็ดดำๆ
มันเป็นข้าวหว่านพี่น้อง เจ๊ มันจะเป็นมี
เป็นเยื่อๆ หนา
เวลาน่ะมัน
มีดำๆ
มีเม็ดดำๆ เม็ดหยังสิแม่พี่น้อง เออ ก็เลยว่าบ่เป็นหยังดอกเจ๊ เดี๋ยวผมไปซื้อ <laughs> ก็เลยซื้อข้าวเหนียวมาพี่น้อง
ทั้งบ่าวเฒ่า
เออ เจ๊ก็ว่าอยู่มันข้าว
มันบ่แซ่บแหม
ข้าวรสข้าวหน้าหว่านเนาะ
ค่ะ
มันจะเป็นพี่น้องผสมเม็ด เม็ดดำๆ มันมีเม็ด เม็ดหยังแน่พี่น้อง ก็เลยเอาเจ๊ลองซื้อ เฮาซื้อนี่มากินเบิ่ง
มันหน่อยคนหนึ่งดอก
อ่ะ สวัสดีเจ๊ลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ คืนวันที่ 4 สิงหาคม 2568 นะครับ อยู่ครัวบ้านเจ๊ลอตเตอรี่คือเก่าพี่น้อง ถ่ายให้ FC ได้เบิ่งจักหน่อย ในหม้อเฮ็ดหยังล่ะเจ๊
เอานึ่งปลาแล้ว สุกแล้ว
เจ๊แล้วนึ่งปลาแล้วท่านผู้ชม ป๊าด เนื้อขาวจุนพูน ปลาก็เต็มหม้อ บ่าวเฒ่า ตะวิน เจ๊ลอตเตอรี่ สามคน
สิกินตำบักหุ่งหรือตำแจ่ว
ตำแจ่วเจ๊ ในหม้อใส่หยังอีกล่ะในหม้อน่ะ
ฮะ
ในหม้อหยังล่ะในหม้อ
แกงเห็ด
เอาเจ๊คือหันหลัง
มันเดือด อุ้ย มันทันละเดือดบ่าวเฒ่า
อ่ะ เดี๋ยวจังเบิ่งตอนเดือดได้พี่น้อง
เออ ให้มันเดือดเดือด
แกงเห็ดปวกใส่ใบหยังวะเจ๊เนี่ย
ใบส้มโมง
ใบส้มโมงพี่น้อง
อันนี้สงสัยน้ำปลาร้ามัน
เอ้า ใส่มะเขือเทศพร้อมบ่
ใส่นิดนึง
เอาใส่มะเขือเทศนำ
ให้มันดูดี ซื้อสีสันดีๆ
เอาตีมันจะ
เอาใส่ทุเทียดิล่ะ
ใส่ทุเทียบ่
น้อยๆ น้อยๆ นึงใส่
มะเขือเทศนะ
แม่น
เอาจะเป็นยังไงมื้อนี้คือใส่ <laughs> ผู้ใดล้างเห็ดให้เจ้า
แม่หมู
แม่หมูล้าง
แม่หมูล้างให้จังเมีย
ไอ้พี่น้อง ถ้าเห็ดมานี่ ถ้าบ่ซื้อจากตลาด ถ้าต้องซื้อเขาล้างมาแล้ว หรือถ้ายังทันได้ล้างนี่
บ่
เจ๊แล้วจะล้าง แต่ว่าเจ๊บ่ถนัด
บ่
มันจะแหยะ
เป็นหอยเป็นหยังมีแต่แม่หมูเฮ็ดให้
เออ แม่หมูเราจะล้าง
กุ้งหมูนี่
เราจะล้างละเอียดแน่พี่น้อง
เจ๊เป็นคนบ่ละเอียด
ถ้าเจ๊ล้างนี่พี่น้องกินไปแหยะไป
โอ้ย
แหยะคือว่ามันมีเศษดินไหมพี่น้อง ล้างบ่หล่อนบ้านเฮา
เจ๊ว่าบ่หล่อน
ล้างบ่หล่อนคือหยังเจ๊
ล้างไม่เกลี้ยง
เออ ล้างไม่เกลี้ยง
ล้างบ่หล่อน
เจ๊แล้วจะล้างบ่ค่อยเกลี้ยงพี่น้อง
เป็นคนง่ายๆ มักง่าย
เออ เจ๊แล้วจะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แต่ว่าแม่หมู
แม่หมู
ถ้าล้างเห็ดหรือเห็ดหยังนี่ โอ้ เราเฮ็ดให้ละเอียดอยู่พี่น้อง
กินหอยแครงแล้วก็แกะให้แม่กิน ให้เจ๊ลอตเตอรี่กิน
<laughs> ล้างเห็ดแล้วล้างบ่มีแหยพี่น้องดินนี่ล้างออกเกลี้ยงดี
แม่น
แกงแซ่บ
นี่คือฮ้อนคักแท้บ่าวเฒ่า
อากาศฮ้อนพี่น้อง เดี๋ยวจะเบิ่งตอนสุกพี่น้องนี่ รอบที่ 3 แล้วปีนี้แกงเห็ดปวก
ใช่
ได้มาพี่น้อง ขอบคุณนะครับ เซียนส่องดาวนะครับ ไปซอยซื้อนำเพิ่นแล้วพี่น้อง เพิ่นก็แถมให้บักหลาย
ได้หลายอีหลี
เออ ซื้อนำเพิ่นห้า เพิ่นแถมอีกสองเป็นเจ็ด
ป้า
แบ่งกับแม่หมู บ่าวเฒ่าก็มาฝากพี่สาวนำ คืนนี้พี่น้องนะครับ คืนนี้จะพา FC พาท่านผู้ชมครับ มารับชมนะครับ อาจารย์สังเลยพี่น้องเด้อ
โอ้
นะครับ อาจารย์สังงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2568 งวดที่ผ่านมา มาแต่เลขเด่นเลขวิ่ง
ค่ะ
มา 2 จับคู่ไม่เข้าพี่น้อง งวดเข้าก็มี งวดบ่เข้าก็มีแต่ว่าเพิ่นว่าฟ้าวลงให้
ค่ะ
FC นะ เบิ่งทรงเจเป็นแต่ฮ้อนเอา
ฮ้อน
เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนสุกพี่น้องนะครับผม
ค่ะ
กำลังเดือดพี่น้อง เต็มหม้ออยู่ แกงเห็ดปวกคุณผู้ชม
ค่ะ
อุ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง
เนาะ มื้อนี้ อ่อนซ้อนเนาะ บ่าวเฒ่าเนาะ พูดนะ ว่าน่าละสุก
เอานะครับท่านผู้ชม เอานะครับ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งจักหน่อยได้อพี่น้องเด้อนะครับ จังไปชมไปฟังนำกันครับ อาจารย์สังนะครับ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2568 หนึ่งปลากระเต็มหม้ออยู่พี่น้อง พุ้นนะ นะครับ แล้วก็แกงเห็ดปวกมื้อนี้
แซ่บ
แซ่บบ่เจ๊
แซ่บค่ะ
พุ้นนะท่านผู้ชม เอานะครับ จังไปชมไปฟังนะครับผม สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel คืนวันที่ 4 สิงหาคม 2568 นะครับ จะพา FC พาท่านผู้ชมครับ มารับชมนะครับ อ.สังนะพี่น้อง อาจารย์สังนะครับ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2568 นะครับ งวดที่ผ่านมาครับ เลขเด่นเลขวิ่งก็ถือว่าแม่นอยู่นะครับ ให้ 7 กับ 2 มา 2 นะครับผม จับคู่บ่เข้าพี่น้องนะครับ งวดเข้าก็มี งวดหลุดก็มีนะครับ อาจารย์เพิ่นก็ส่งมาให้บ่าวเฒ่าตั้งแต่ต่องวดพุ้นละครับผมนะครับ แต่ว่าคืนนี้นะ มีเวลาคืนนี้ท่านผู้ชม จะพา FC พาท่านผู้ชมครับ มาฟังนำกันนะครับ เวลาตอนนี้นะครับ จะ 3 ทุ่มแล้วนะครับผม คลิปนี้บ่าวเฒ่าจะลงให้เช้าวันที่ 5 สิงหาคม 2568 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพราะว่าดึกแล้วนะครับ FC ก็จะพักผ่อน มาฟังมาชมนำกัน สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับบ่าวเฒ่าครับ
ครับ
ครับ สวัสดีพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกพื้นที่ทุกคนเลยครับเด้อ
ครับ
วันนี้ก็ได้พบกันเหมือนเดิมครับ ในทาง ครับ สวัสดีครับบ่าวเฒ่าครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ
ได้เลยเนาะครับเนาะ
ครับผม
งวดที่ผ่านมา มาแต่เลขเด่นเลขวิ่งเนาะอาจารย์
ครับ ก็ถือว่ามาใกล้เคียงอยู่ครับ
ถือว่าเดินดีอยู่พี่น้องนะครับผม เอานะครับ
ครับ วันนี้ก็เอาวิ่งไปเลยครับ วิ่ง 9
ครับผม อ.สังข์ นะครับผม
912 ครับ
วิ่ง 9
ครับ
912 ครับผม
จับคู่ 91 92 12 ครับ
91 92 12
ครับ ถ้าผมเน้นผมกลม ผมเอาตัววิ่งเป็นหลักเลยครับเด้อ
ครับ
ครับ คันผมสิเน้น 12 ให้มันผิดกับการเลขวิ่งครับ
ครับ
เลข 92 ครับ
เน้น 92
ครับ
เพราะว่าอาจารย์เลขเด่นเลขวิ่งเด่น 9
ครับ
บ่ได้
แต่ว่าเด่น 12 ให้มันผิดหลักนะครับ
โอ้ เอา
ผมเลยเอา 9 เป็นหลัก
บ่เป็น 192 บ่ สามตัวคือได้เป็น 912
912 บ่ครับ ก็จับคู่มา 91 92 12 ผมเอากลมตัววิ่งเป็นหลักครับ
เอากลมติด 9 เป็นหลัก
ครับ
นะครับ อาจารย์เพิ่นเอากลมติด 9 เป็นหลักเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ งวดวันที่
ที่ว่ากลม 12 ให้พี่น้องที่ว่า อ้าว เด่นตัวหนึ่งมากลมตัวหนึ่งนะครับ
เด่น 9 เป็นหยังคือมากลม 12 แม่นบ่
แม่นครับ
ก็เลยวงเน้นให้ใส่ตัวเด่นตัววิ่ง
ครับ
แต่ว่าก็สามคู่ สามคู่นี่แหละแม่นบ่
ครับ 912 เลยครับ สามคู่เลยละ
หรือผู้ใดมัก 192 ได้บ่
ได้ครับ พี่น้องจับเอาเลยครับ
สามตัวนี้พี่น้องนะครับ สลับกันเอานะครับ หรือผู้ใดจะมัก 192 เพราะว่าเพิ่นเน้น 92 แต่ว่าที่เพิ่นจับมาให้คือ 912 นะ เป็นหยังเพิ่นคือบ่เด่น 12 เพราะว่าเพิ่นให้เลขเด่นเลขวิ่ง 9 นะครับ เน้นคักๆ คือ 92 เพราะว่าเด่น 9 91 นี่เป็นตัวรองบ่ หรือ 12 เป็นตัวรอง
เอาจัดให้เลยครับ พ่อเฒ่าครับ
ตัวรองตัวไหน 12 กับ 91 นี่
12 91 บ่ครับบ่ เอาเป็นตัววิ่งคือเก่าแหละครับ 91 แหละครับ
เอาพี่น้องนะ เพิ่นให้ติด 9 นะ เพราะว่าเพิ่นเด่นที่ 9 นะครับ โค้งสุดท้ายจะมีอีกชุดหนึ่งแม่นบ่
ครับ เหมือนเดิมครับ พี่น้องพิจารณาเบิ่งคักๆ เลยครับเด้อ
ครับ
บ่มักเข้ากับผ่านไป เบิ่งเป็นแนวทาง
ถ้ามักไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ท่านผู้ชมนะครับ หรือผู้ใดมีเลขติดแม่นๆ จับมาใส่ 9 เพราะว่างวดที่ผ่าน
จับมาใส่เลยครับ 9
งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ 7 กับ 2 เห็นบ่ 2 เพิ่นก็มา เลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นเดินดีพี่น้อง บ่หลุดดอก เอามาเบิ่งนำกันท่านผู้ชม ท่านผู้ชมนะครับ อาจารย์สังข์เด้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมานะครับ เลขเด่นเลขวิ่ง 7 กับ 2 มา 2 อยู่ครับท่านผู้ชมนะครับ จับคู่ไม่เข้านะครับ จับคู่บ่เข้า เฮาก็ว่าบ่เข้าท่านผู้ชม เอานะครับ 16 สิงหาคม 2568 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ อาจารย์สังข์นะพี่น้อง เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะพี่น้อง เลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นให้มา 9 นะครับ สามตัว 912 นะครับ เพิ่นตัดให้ 12 91 92 ท่านผู้ชม แต่ว่าเพิ่นเน้นที่ 9 ด้วยครับ เพิ่นเลยวงกลมให้ที่ 92 รอง 91 หรือ 3 ตัวสลับเอาในนี่นะ เป็น 192 ก็ได้ 291 ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เพิ่นว่าหาลอตเตอรี่ไว้เลย แต่ว่าเพิ่นว่าให้เด่น เพราะว่าเพิ่นเด่น 9 พี่น้อง ก็เลยเน้น 92 ผู้ใดมัก 12 ก็ได้ แม่นบ่ครับผม
ครับผม
ผู้ใดมัก 12 ก็หาติดไว้
ครับ หาติดไว้เลย ครับ
นะครับ แต่ว่าเพิ่นเน้น 92 ท่านผู้ชม ตัวรอง
ผมเอาตามสูตร เด่นตามสูตรครับ
เด่นตามสูตรเนาะ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นวิ่ง 9 พี่น้อง เด่น 9 เพิ่นเลยเอาติด 9 เป็นตัวเด่นนะครับ 92 91 นะครับ แล้วก็ 12 โค้งสุดท้ายเพิ่นจะไม่มีให้อีกชุดหนึ่งพี่น้องนะครับ เพราะว่าของอาจารย์สังเพิ่นจะมีสองชุดนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าเพิ่นก็เน้นให้ชุดวงกลมนี่คือหนึ่ง อันนี้เพิ่นก็เน้น 92 นะครับ ถ้าออก ออกตัวเน้นนี่พี่น้องนะครับ แคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ อาจารย์สังนะครับ เพิ่นก็ให้บ่าวเฒ่าส่งมาให้ตั้งแต่ต่องวดพุ่นละครับ แต่ว่าคืนนี้นะครับเพิ่งได้คุยกับเพิ่นนะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอครับ มั่นใจบ่ครับ
ครับผม
92 นี่บ่งวดนี่
ครับ
แต่ตามสูตรนี่คือ 9 เด่น
ครับผม ตามสูตร 9 เด่นครับ
9 เด่นท่านผู้ชมนะครับ ผู้ใดมีเลขติดแม่นๆ นะครับ หามาใส่ตัวเด่นเพิ่นเลย หามาใส่ 9 โอ้ นะครับ สามตัว 912
ครับ มันมากกี่มาก 912 เหยียดๆ เลยครับ
นะครับ แต่ว่าเน้นให้เป็นเน้น 92
ครับ
<laughs> เพราะว่าเพิ่นเน้นตามสูตรพี่น้อง เพราะว่า 9 เพิ่นเด่นนะครับ เพิ่นก็เลยเน้นให้ 92 รอง 91
คันที่มาเน้น 12 ให้มันสิผิดตามที่ลงครับ
ผิดสูตร
ครับ ผิดสูตรตามที่เน้นเลข 9 ครับ
ผิดสูตรตัวเด่นตัวเน้นพี่น้อง
ครับ
เอานะครับ บ่าวเฒ่าก็ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณอาจารย์สังครับผม
ครับผม ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะพี่น้องเด้อ
ครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าครับ
ให้อาจารย์สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
ครับ
พาเอฟซีเฮงๆ ครับผม
สาธุ
ครับ สวัสดีครับ
บ่าวเฒ่า
ท่านผู้ชมนะครับผม อาจารย์สังนะครับ มาด่วนๆ เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ที่ผ่านมาก็ถือว่าแม่นอยู่เด้ จับคู่นี่ก็มาตัวเด่นเด้อพี่น้องนะครับ แต่ว่ามีงวดเข้างวดบ่เข้าแหละท่านผู้ชมนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ถือว่าเลขเด่นเลขวิ่งก็เดินดีนะครับ บ่าวเฒ่าขอบคุณอาจารย์สังนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปู่ที่เพิ่นให้แนวทางมานะครับ เป็นแนวทางเลขคำนวณแหน่ เลขธูป เลขฝันท่านผู้ชมนะครับ ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจ เฮาจั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ บ่มักบ่ชอบคือบ่าวเฒ่าว่าเบิ่งซื่อๆ นี่แหละพี่น้อง ทุกเซียนทุกอาจารย์นะครับ ไม่มีใครรู้ได้พี่น้องได้ว่าจะออกตัวไหน นะครับ งวดเข้าก็มี งวดเข้าตรงๆ ก็มี งวดไม่เข้าก็มีพี่น้อง บ่าวเฒ่าขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุผู้สุคนนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับผม สุขภาพแข็งแรงนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่แหละก็ทุกๆ ท่านครับ อายุมั่นขวัญยืน ให้โชคให้หมาน ให้เฮงให้ร่ำให้รวยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เงินทองไหลมาเต็มกระเป๋าอาญะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ